คาดการณ์ 14 ผู้เล่นที่จะไปลุย VNL ในสนามแรกจะมีใครกันบ้าง และแต่ละตำแหน่งจะติดกันไปกี่คนวันนี้เรามาวิเคราะห์กันครับ แต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกันต้องขอขอบคุณ รถยนต์ซูซูกินะครับมาพร้อมแคมเปญ Your Drink Don't Drive นะครับร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆของซูซูกิ Cause We Care เหนือความใส่ใจคือความเข้าใจทุกความต้องการ และก็สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมรับข้อเสนอพิเศษมากมายได้เลยนะครับ ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศและก็สอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th นะครับ ขอฝากไว้ในอ้อมกอดดวงใจด้วยนะครับ กับ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid อย่างที่เราทราบกันครับว่าใกล้ถึงเข้ามาทุกทีแล้วนะครับสำหรับ VNL ในนัดแรกนะครับ ซึ่งเราจะเจอกับอิตาลีนะครับในเวลา 3 ทุ่มตรง และแน่นอนครับ 14 รายชื่อของประเทศไทยเนี่ยยังไม่ออกมาสักทีนะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็น gap ช่องว่างที่ทำให้เราได้พูดคุยกันพอดีครับว่า 14 ผู้เล่นเนี่ยจะมีใครติดไปบ้างนะครับ ในสนามแรกที่ตุรกีนะครับไปเริ่มกันที่ลิเบโร่ครับแหมบอกได้เลยว่า 2 คนนี้เป็น 2 คนในดวงใจโอ๊กนะครับผลงานซีเกมยอดเยี่ยมนะครับนั่นก็คือปิยนุชแป้นน้อยไปแน่ๆนะครับอีกคนนึงโอ๊กก็ยังเชื่อว่าสุภตาไพโรจน์นะครับจะเป็น 1 ตัวเลือกเป็น1แคนดิเดตอย่างแน่นอนนะครับในการไปเล่นลิเบโร่ในครั้งนี้นะครับก็จัดไปนะครับ2คนปิยนุชกับทางด้านของสุภัตตานะครับและตำแหน่งต่อไปครับเป็นตำแหน่ง B หลังครับอันนี้ไม่ต้องเลือกอะไรมากมายครับแน่นอนครับโมเมกับหนูบีมไปอย่างแน่นอนนะครับธนชาสุขสดและทางด้านของพิมพิชยากกรำ2คนนี้นะครับประสบการณ์แน่นเอียดแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นในการเล่นต่างแดนหรือแม้กระทั่งการไปเล่น VNL ในปีที่แล้วนะครับแล้วก็รายการชิงแชมป์โลกนะครับ2คนนี้ถือว่าเป็น2ตัวหลักของทีมชาติไทยอย่างแน่นอนครับธนชากับพิมพิชยาไปแน่นอนครับในตำแหน่ง B หลังนะครับทีนี้เป็นตำแหน่งที่คนเถียงกันเยอะนิดนึงครับนั่นก็คือตำแหน่งหัวเสาครับแหมอกว่าไปด้วยกัน4คนนั้นในตำแหน่งหัวเสานะครับสัมปทานครับจองไว้2คนแล้วแน่นอนนะครับนั่นก็คือบุ๋มบิ๋มกับทางด้านของเพียวๆนะครับส่วนอีก2คนนะครับใจโอ๊กก็แหมมันก็ไม่รู้จะเอาใครดีเหมือนกันนะครับว่าจะเอาติดไปเนาะซึ่งก็เลือกลำบากพอสมควรครับแต่โอ๊กก็มีในใจ2คนนะครับนั่นก็คือน้องมดวิภาวีกับทางด้านของศศิภาพรนะครับออมสินน่าจะติดไปนะครับซึ่งตรงนี้ครับหัวเสาที่โอ๊คคิดไว้4คนนะครับก็น่าจะเป็นบุ๋มบิ๋มเป็นทางด้านเพียวๆนะครับเป็นออมสินเป็นมดวิภาวีนะครับต่อไปครับไปดูทางด้านของ middle block กันบ้างครับ middle block ก็แน่นอนครับมีสัมปทาน2ที่อย่างแน่นอนนั่นคือหัตถยาบำรุงสุขและแนนทัดดาวนึกแจ้งนะครับส่วนอีก2คนครับโอ๊กมองว่าน่าจะเป็นน้องไก่วิมลรัตน์ครับแล้วก็เป็นทางด้านของวัชริยานวลแจ่มนะครับ4คนนี้ก็เป็น4คนในดวงใจเหมือนกันนะครับโอ๊คมองว่า middle block ชุดนี้น่าจะผสมผสานดาวรุ่งกันไปสัก1คนนั่นก็คือน้องไก่นั่นเองครับส่วนทางด้านของวัทยานวลแจ่มครับมีการโจมตีที่รวดเร็วโอ๊คเชื่อว่าน่าจะสร้างความแตกต่างได้ดีพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็น4คนนี้นะครับส่วนทางด้านของมือเซตครับติดไปแค่2คนเท่านั้นนะครับคนแรกแน่นอนนะกัปตันผู้ติดไปอย่างแน่นอนแต่คนที่2กันนะครับโอ๊คเชื่อว่าน่าจะฟัดกันเดือดนะครับระหว่างทางด้านโสระยากับสิริมานะครับแต่ใจตรงนี้นะครับโอ๊คเชื่อว่าทางโค้ชด่วน น่าจะเลือกทางด้านโสระยาก่อนครับเห็นได้จากการที่ได้เซตในทางด้านของซีเกมนะโสระยาดูมีโอกาสมากกว่าสิริมาพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นนกมองว่าในการเลือกครั้งนี้น่าจะเป็นทางด้านของกัปตันผู้แล้วก็โสระยาครับผมและนี่ก็เป็น 14 ผู้เล่นที่ผมคาดการไว้นะครับว่าจะติด VNL ไปลุยในสนามแรกนะครับผู้คิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับคิดว่าใน 14 คนแรกจะเป็นใครกันบ้างแต่แน่นอนนะครับต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับแล้วก็อย่าด่าแอดมินนะหลายคนจัดตัวไม่ตรงใจนิดหน่อยเนี่ยก็ด่ากันแล้วนะครับก็ใจเย็นกันหน่อยนะสังคมไทยนะจะมาด่ากันทุกเรื่องมันก็เป็นไปมิได้นะครับสวัสดีก็เติมตอนลาไปก่อนสวัสดีครับ